ธนาคารธอสออกมาตรการพักชำระหนี้เพิ่มเติมต่อให้อีก สาม เดือนนะครับ ไปจนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาตรการนี้นะครับจะพักชำระทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นลงทะเบียนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายละเอียดมาตรการนี้จะเป็นยังไงนะครับ ใครมีสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการนี้บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตข่าวนะครับเกี่ยวกับมาตรการพักชำระหนี้ของธนาคารธอสนะครับ เนื่องจากวันที่ สิบห้า นะครับ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เขาได้ออกประกาศออกมานะครับ ว่าเขาจะมีมาตรการพักชำระหนี้ต่อเนื่องนะครับ ให้กับลูกค้านะฮะ ดังนั้นครับ ธนาคารธอสเนี่ยก็ได้ตอบรับนะครับ มาตรการหลักของธนาคารแห่งประเทศไทยครับ โดยธอสฮะก็ได้ออกมาตรการพักชำระหนี้เพิ่มเติมให้ ซึ่งตรงนี้เขาพักต่อให้ถึง สาม เดือนเลยนะครับ คือธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะเขากำหนดว่าขั้นต่ำครับให้พัก สอง เดือนใช่ไหมแต่ว่าธอสนะครับพักให้ต่อ สาม เดือนเลย ซึ่งการพักชำระหนี้ครั้งนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะขอบคุณธนาคารธอสมากๆนะ คือเขาพักชำระให้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเลยนะครับ ดังนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดของมาตรการช่วยเหลือรอบนี้ของธอสนะครับอ่ะครับ เรามาดูมาตรการนะครับของธนาคารธอสกันนะครับธอสครับประกาศนะฮะสองมาตรการเร่งด่วนนะครับช่วยพักชำระเงินต้นแล้วก็พักชำระดอกเบี้ยนะครับนาน สาม เดือนนะครับเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด สิบเก้า ครับไปดูรายละเอียดของประกาศกันครับประกาศนี้นะครับออกมาเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองห้าหกสี่ นะครับก็สดๆร้อนๆเลยนะครับธนาคารธอสครับขานรับนโยบายของกระทรวงการคลังและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการออก สอง มาตรการเร่งด่วนนะครับเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ยังคงได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด สิบเก้า นะฮะโดยมาตรการช่วยเหลือนี้ครับมีระยะเวลานาน สาม เดือนนะครับตั้งแต่สิงหานะฮะไปจนถึงตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับซึ่งมาตรการช่วยเหลือครับมีสองมาตรการครับคือมาตรการที่ สิบห้า แล้วก็มาตรการที่ สิบหก ครับสำหรับมาตรการที่ สิบห้า นะครับจะสำหรับลูกค้าทั่วไปที่มีสถานะการเดินบัญชีปกตินะครับและมาตรการที่ สิบหก นะครับจะเป็นลูกค้ากลุ่ม เอ็น พี แอล ครับคือลูกค้ากลุ่มที่มีการค้างชำระค่างวดติดต่อกันเกิน สาม เดือนนะครับหรือลูกค้าที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับธนาคารนะครับสองกลุ่มนี้ได้เข้าร่วมหมดเลยนะครับและนะฮะสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะครับหรือ จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับอ่ะ main point หลักๆนะครับมาตรการ สิบห้า สิบหก นี้นะครับจะสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ เอส เอ็ม อี ลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการยกระดับนะครับการป้องกันการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นะครับรวมไปถึงลูกค้ารายย่อยทั่วๆไปที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับและตรงนี้ครับเน้นเลยนะฮะทั้งในพื้นที่ควบคุมนั่นก็คือพื้นที่สีแดง สิบ จังหวัดนะครับแล้วก็นอกพื้นที่ควบคุมนะฮะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็สามารถมาเข้าร่วมมาตรการได้ดังนั้นย้ำช้าๆชัดๆอีกทีนะครับ ลูกค้าธอสทั้งประเทศนี้เลยครับทั่วทุกจังหวัดเนี่ยครับที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้นะฮะก็สามารถมาเข้าร่วมมาตรการทั้งมาตรการที่ สิบห้า แล้วก็มาตรการที่ สิบหก นี้ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอินโฟกราฟิกกันครับ นี่นะครับธอสรวมไทยสร้างชาติปี หกสี่ นะครับช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือลูกหนี้ที่เป็นนายจ้างนะครับและเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการทั้งในพื้นที่ควบคุมและนอกพื้นที่ควบคุมแบบนี้จะได้เข้าร่วมมาตรการแน่นอนนะครับที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางรัฐนะครับหรือทางการนั่นแหละครับมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพธุรกิจร้านค้านะฮะเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับนั่นก็คือมาตรการที่ สิบห้า และมาตรการที่ สิบหก นะครับเดี๋ยวผมจะพูดพร้อมกันไปเลยนะเพราะว่าไส้ในของมันเหมือนกันหมดเลยนะครับมาตรการที่ สิบห้า นะครับสำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติครับคือถ้าเราผ่อนชำระหนี้บ้านตามปกติไม่เคยจ่ายช้าไม่เคยผิดนัดอย่างเงี้ยครับเราก็มาเข้ามาตรการที่ สิบห้า นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราเคยมีประวัติค้างชำระนะครับหรืออยู่ในระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เราก็มาเข้ามาตรการที่ สิบหก นะครับซึ่งผมต้องขอขอบคุณธอสมากๆเลยนะครับที่ทั้งมาตรการที่ สิบห้า และก็มาตรการที่ สิบหก ครับเขาให้เราพักชำระหนี้แบบพักเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ชอบชื่นชมมากๆเลยนะครับโดยระยะเวลาการพักชำระรอบนี้นะครับจะพักนาน สาม เดือนครับเริ่มตั้งแต่สิงหาคมไปจนถึงตุลาคมปี สองห้าหกสี่ ครับการเข้าลงทะเบียนมาตรการนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี หกสี่ คือวันจันทร์นี้นะครับเวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับช่องทางการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี อ นะครับหรือลงทะเบียนผ่านช่องทางหน้าเว็บไซต์ธนาคารหรือลงทะเบียนผ่าน จี เอช บี Buddy Line Application สาม ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับและนี่ก็เป็นนะครับมาตรการช่วยเหลือทั้งหมดของธนาคารธอสนะครับของวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับใครที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการแพร่ระบาดรอบนี้ใครที่รายได้สูญเสียไปนะครับหรือนะครับไม่สามารถประกอบอาชีพได้เนี่ยเน้นย้ำมากๆนะครับให้ไปเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับซึ่งมาตรการนี้จะเปิดให้เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโดยลงทะเบียนผ่านนะครับแอปพลิเคชันของธนาคารธอสนะครับก็ลองดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้ด้วยกันนะครับในอนาคตครับถ้าเกิดว่ามีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะจากทางรัฐบาลนะครับจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารเอกชนต่างๆนะครับผมจะเอามาเล่าจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกเรื่อยๆนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครดูผ่านช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ